เลย
สอยบอก เอา เอื้อยสอยเจ้า สอยสุภาพดิ
สอย สอย พี่น้องฟังสอย
ฟังสอย
สอย สอย พี่น้องฟังสอย
ฟังสอย
สร้างตื่นสร้าง สร้างตื่นสังกะสี ข่อยเป็นเจ้าของหี ข่อยสิสีไผก็ได้
นี่ก็สอย
ไอ้สอยแม่
อะสอย
สอย สอย พี่น้องฟังสอย
ฟังสอย
สาวส่ำน้อยบินขวมไปไผ
เป็นหยัง
อ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่หาล่อสีที่ลูกบ้าน อันนี้ก็ว่าสอย เอาสมัยใหม่ สอยสมัยใหม่
ข่อยแม่ผู้ใหญ่สมัยใหม่ค่ะ
เออ เอาว่าไปครับ
เออ
สอย สอย พี่น้องฟังสอย
เออ
นกแต่แต่ นกแต่แต่
มันสมัยเก่านี่นกแต่แต่ไหม
เออ แต่แต่สมัยเก่าบ่
เอานกไหมซะ
เอานกแองกี้เบิร์ด
เออ จังสี่เนี่ย
เอานกแองกี้เบิร์ดบินขวมไป ไป
ไปหยัง ไป
ไป ไปหยังวะ
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นกแองกี้เบิร์ดบินขวมไปมี
เออ
ถ้าเจ้าภาพบ่ขี้ถี่ขอเหล้าให้นกกระตีอีกจักสองกลมนะเด้อ
เอาหัวหน้าสอยบาดนี้ บาดนี้ฮอดตาเจ้า
บ่สอยแล้วล่ะ
เบิดแล้วบ่
เออ เอาเลย เอาหันเด้ หันเด้ หันเด้ คันเว้าซ้ำนี่ผู้สาวก็ละนอนาย เว้าซ้ำนี่ผู้สาวก็ละนอนาย ผู้ลำลำนี่ปะลำมีหลายวาด มีนั่นแล้ว นั่นนา นั่นนา ไปลำวาดต้มต้ม ต้มต้มปะลำโยนแห่งดี ลำวาดมีน้องละแม่นกินเถิงวาดป่าเฮินเพิงลงตุ่มลงทาง ลงทาง ลงทาง น้ำล้นฟังอีมาลงบุ่มบัม บุ่มบัมมาลำน้ำแข็งไหล ลำแบบไม่ภาษาพาเล่าไป เล่าไปผู้ยังแย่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 ผู้ยังแย่ยังแย่ ลำนั้นแล้วแบบแต่เป่าดอก เป่าลองปองลำบุญพล เสียงยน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 กะยนยนดังยาว ยาวยาวยาวเด้อนางเด้อ เด้อเด้อนางเด้อ